เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ปิดท้ายด้วยกิจกรรมคืนกำไรให้สังคม
ค่ะบริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนนะคะสนับสนุนกล้องผ่าตัดกระดูกไขสันหลังนะคะให้กับโรงพยาบาลตำรวจไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน สนับสนุนกล้องผ่าตัดกระดูกไขสันหลังชนิดแผลเล็ก แก่ศูนย์ผ่าตัดผ่านกระดูกสันหลังและระบบประสาท โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาล ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังชนิดแผลเล็กทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ลดเวลาการพักฟื้นที่โรงพยาบาล และลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียง ตอกย้ำพันธกิจของกัลฟ์ภายใต้แนวคิด Powering the Future Empowering the People ตาม สาม แกนหลักคือ สาธารณสุข การศึกษา และสิ่งแวดล้อม มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมอย่างยั่งยืน
ทางบริษัทเราเองก็มีโอกาสมีส่วนร่วมนะครับในการที่สนับสนุนเครื่องมือทางแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตำรวจมาหลายปีแล้วนะครับ ผมคิดว่าในเรื่องของเครื่องมือแพทย์เองเนี่ยบางทีงบประมาณเนี่ยมันมาไม่ทันกับเทคโนโลยีที่มันมา คือบางทีเทคโนโลยีมันมาแล้วต้องการซื้อเลยกว่าตั้งงบประมาณได้ก็อาจจะหลายปี ก็ทำให้เครื่องมือแพทย์เนี่ยมันล้าสมัยไม่ทันสมัยไปแล้วครับไม่ทันการกับการใช้งานนะครับ ในส่วนนี้เองถ้าเกิดเราก็มีส่วนร่วมได้ก็ยินดีนะครับ
ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะมีมากก็คือในกลุ่มอุบัติเหตุตำรวจบาดเจ็บพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะทางการจราจรหรือว่าในคดีต่างๆเนี่ยก็ส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจทำให้โรงพยาบาลตำรวจมีหน้าที่รับผิดชอบผู้ป่วยเหล่านี้มากจำเป็นต้องพึ่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการรักษาผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยรับการรักษาได้ทันอย่างรวดเร็วฟื้นคืนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดิม
ตัวกล้องส่องผ่าตัดกระดูกสันหลังอันนี้ก็จะช่วยให้ให้การรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ มีโรคแทรกซ้อนน้อยลง คนไข้หายเร็วขึ้นนะครับ ใช้เวลาพักฟื้นน้อยลง สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วขึ้นนะครับ
ที่ผ่านมาทางกัลฟ์สนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลต่างๆ ผ่านการมอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยในระยะยาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และทำให้คนไทยเข้าถึงการรักษาที่ดีมีประสิทธิภาพ
เอาละครับ ไม่ลืมนะครับวันนี้เรามี
รอบสิบเอ็ดโมง
สองรอบนะครับ เช้าวันนี้อาจจะเกิดอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับสารภาพปัญหามันเยอะอ่ะไปว่ากันรอบ
จะเฉลยจะเฉลย
สิบเอ็ดโมงน่าจะ smooth กว่านี้อีก
อะไรค้างๆไว้เดี๋ยวไปเจอกันรอบนั้นละกันเดี๋ยวพี่ดนัยจะไปเฉลยรอบนั้นวันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนขออนุญาตลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ไป